ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ธรรมะเพื่อประชาชน
มีธรรมภาษิตที่ปรากฏในอธิมุตตะเถระคาถา ความว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ พระองค์เท่านั้นเป็นที่พึ่ง ของบุคคลผู้ว่ายอยู่ในห้วงน้ำ เป็นนาถะของผู้ไม่มีเผ่าพันธุ์ เป็นสรณะของผู้ที่ยังมีภัย และเป็นผู้นำของผู้ต้องการความหลุดพ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นเอกบุรุษ และทรงอัจฉริยภาพ เพราะทรงประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์หลายอย่าง ไม่มีใครสามารถเทียบเทียมพระองค์ได้ ไม่ว่าจะเป็นความบริสุทธิ์ สติปัญญา มหากรุณา อีกทั้งพุทธานุภาพก็หาประมาณมิได้ ทรงมีพุทธวิสัยที่เป็นอจินไตย เกินกว่าการคาดเดาของมนุษย์และเทวา พระมหากรุณานั้นกว้างใหญ่ เกินกว่าจักรวาล สูงส่งกว่าพรหมโลก มีพระทัยหนักแน่นยิ่งกว่ามหาปฐพี มีพระปัญญาลึกล้ำยิ่งกว่ามหาสมุทรใดๆ ทรงยิ่งใหญ่กว่าท้าวสักกะ และมหาพรหมทั้งสิ้น เพราะทรงตรัสรู้ทุกอย่าง ด้วยอานุภาพแห่งพุทธญาณ ฉะนั้น การส่งใจไปถึงพุทธองค์ จะเป็นการน้อมใจไปในสิ่งที่ประเสริฐที่สุด อีกทั้งการหาโอกาส เจริญพุทธานุสติ โดยการสรรเสริญพระพุทธคุณอยู่เป็นประจำ จึงนับว่าเป็นทางมาแห่งมหากุศล ที่จะทำให้เราได้เข้าถึงความประเสริฐ และความหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เหมือนดังเรื่องที่หลวงพ่อจะได้นำมาเล่าสู่ลูกๆให้ได้รับฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ ย้อนไปในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ มีพราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตท่านหนึ่ง หลังจากที่ท่านได้สำเร็จการศึกษา อันเป็นหลักสูตรสำหรับพวกพราหมณ์แล้ว แทนที่ท่านจะดีใจในความสำเร็จ กลับมีปัญญาคิดสอนตนเองได้ว่า การศึกษาที่ตนได้ เล่าเรียนมานั้น ไม่สามารถทำให้พ้นจากทุกข์ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น จึงปรารถนาที่จะหลุดพ้น จากพันธนาการต่างๆในสุดก็ได้ออกบวชเป็นดาบส ประพฤติพรตพรหมจรรย์อยู่ในป่า ต่อมาข่าวเป็นมงคลยิ่ง ก็มาถึงแก่พระดาบส ไม่ได้ทราบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบังเกิดขึ้นแล้วในโลก จึงเดินทางออกจากป่าเพื่อไปกราบนมัสการ เมื่อไปถึงที่ประทับ ก็เดินฝ่าฝูงชนที่ประชุมกันอยู่ เพื่อขอเข้าไปฟังธรรม การที่พระดาบส มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดพระพุทธองค์ ทำให้ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษ ที่บริบูรณ์ในพุทธลักษณะสามสิบสองประการ และอนุพยัญชนะแปดสิบประการ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา จึงปูผ้าเปลือกไม้ เพื่อให้พระพุทธองค์ได้เดินเหยียบ เมื่อดาบสเห็นว่าพระบรมศาสดา ได้ประทับยืนบนผ้าเปลือกไม้แล้ว จึงเอาดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม มีสีสวยงาม โปรยลงรอบๆพระบาท จากนั้นก็กราบบูชา โดยการประคองอัญชลี พร้อมกับกล่าวเป็นบทกวี สรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงก้องวานท่ามกลางพุทธบริษัทในขณะนั้นว่า ข้าแต่พระมหามุนี ล่องข้ามพ้นห้วงน้ำคือกิเลสได้แล้ว ทรงยังสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้น ทรงโชติช่วงในแสงสว่างแห่งพระญาณ ทรงมีพระญาณอันประเสริฐสูงสุด ทรงประกาศธรรมจักรอันบวร ทรงย่ำยีพวกเหล่าเดรัจฉี ทรงเป็นผู้กล้าหาญ เป็นผู้ชนะแล้วในสงคราม ยังแผ่นดินให้หวั่นไหว คลื่นในมหาสมุทรเมื่อกระทบฝั่งย่อมแตกกันฉันใด ทิฏฐิทั้งปวงย่อมแตกทำลายเพราะพระญาณของพระองค์ฉันนั้น แหที่ถูกเหวี่ยงลงไปในสระ หมูสัตว์ที่ติดอยู่ภายในแห ย่อมถูกเบียดเบียนให้ได้รับทุกข์ทรมานฉันใด ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ พวกเดรัจฉีผู้หลงงมงาย ไม่มีสัจจะ ย่อมเป็นไปภายในข่ายพระญาณ อันประเสริฐของพระองค์ฉันนั้น พระองค์เท่านั้นเป็นที่พึ่ง ของผู้ที่เวียนว่ายอยู่ในห้วงน้ำ เป็นนาถาของผู้ไม่มีเผ่าพันธุ์ เป็นสรณะของผู้ที่ถูกภัยคุกคาม เป็นผู้นำของผู้ต้องการความหลุดพ้น พระองค์ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณา หาผู้เสมอเหมือนมิได้ เป็นผู้สม่ำเสมอ สงบระงับแล้ว เป็นผู้คงที่ มีชัยชนะสมบูรณ์ เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต ปราศจากความลุ่มหลง ไม่ทรงหวั่นไหว ไม่มีความสงสัย ทรงคลายโทสะแล้ว สะอาดไม่มีมลทิน ล่วงทำเครื่องข้องทั้งปวง กำจัดความเมาได้แล้ว ถึงที่สุดแห่งภพทั้งสาม ทรงก้าวล่วงเขตแดน เป็นผู้หนักในธรรม มีประโยชน์อันบรรลุแล้ว ทรงยังหมู่สัตว์ให้ข้ามพ้น เหมือนเรือที่ข้ามไปสู่ฟากโน้น ทรงมีขุมทรัพย์ ทรงทำความเบาใจ ไม่ทรงขั้นครามดังราชสีห์ ทรงเหมือนดังพญาคชสารอันฝึกดีแล้ว ด้วยบุญที่พระดาบส ได้พรรณนาพระพุทธคุณอย่างมากมายนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงใช้อนาคตังสญาณ ตรวจดูความเป็นไปในภพชาติเบื้องหน้าของดาบส ก็ทรงทราบว่า ดาบสจะได้มหาสมบัติใหญ่ จึงตรัสประกาศท่ามกลางมหาสมาคม ให้ได้รับฟังโดยทั่วกันว่า ผู้ใดสรรเสริญ ศีลปัญญาและสัตธรรมของเรา เราจักพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าว ผู้นั้นจะเรื่นรมอยู่เทวโลกตลอดหกหมื่นกัป จะได้เสวยทิพยสมบัติ ล่วงเทวดาเหล่าอื่น ในอนาคตการข้างหน้า นับจากนี้ไปแสนกัป ดาบสนี้จะได้บวชในศาสนา ของพระโคตมะพุทธเจ้า จะได้เป็นพระอรหันต์ และเชี่ยวชาญในอภิญญาหก พอสิ้นสุดพระพุทธดำรัส พระดาบสก็เกิดปิติ และปลาบปลื้มใจ ในความดีที่ตนได้ทำอย่างท่วมท้น จนเกิดขนลุกชูชัน และมีความรู้สึกประหนึ่งว่า จะได้เป็นพระอรหันต์ในวันพรุ่งนี้ทีเดียว จากนั้นมาท่านดาบส ก็ตั้งใจสั่งสมบุญกุศล อย่างไม่ลดละ ครั้นละจากอัตภาพนั้น ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ และท่องเที่ยวอยู่ในมนุษยโลกและเทวโลกเท่านั้น ไม่เคยไปสู่ทุคติเลยตลอดแสนกัป นี่ก็เป็นพระอานิสงส์ ที่ท่านได้สรรเสริญพระพุทธคุณ ด้วยจิตอันเลื่อมใสนั่นเองนะจ๊ะ พอมาถึงยุคของพระพุทธเจ้าของเรา พระดาบสก็ได้มาบังเกิดในตระกูลพราหมณ์ ในเมืองสาวัตถี ชื่ออธิมุตตะ เมื่อเติบโตเป็นหนุ่ม ท่านมีโอกาสได้เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ในคราวที่ มหาอุบาสิกาวิสาขา ทำพิธีถวายบุพพารามมหาวิหาร พระท่านได้เห็นพระพุทธลักษณะ พร้อมก็ได้ฟังพระธรรมเทศนา พราหมณ์หนุ่มก็เกิดความเลื่อมใส จึงตัดสินใจบวชถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา เมื่อบวชแล้ว ท่านก็ตั้งใจทำความเพียรอย่างสม่ำเสมอ ไม่นานนักก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ผู้ทรงอภิญญา จากนั้นได้เปล่งอุทานว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา เราถอนภพได้หมดสิ้นแล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะ ในกัปที่หนึ่งแสนแต่ภัทรกัปนี้ เราได้สรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าพระองค์ใด โดยการสรรเสริญนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี่เป็นผลแห่งการสรรเสริญพุทธคุณ เห็นไหมจ๊ะ ว่าการสรรเสริญพุทธคุณ โดยจิตที่เลื่อมใสนั้น นับเป็นการสรรเสริญบุคคลผู้ประเสริฐที่สุด ของมวลมนุษยชาติ พระพุทธองค์ทรงเป็นเอกบุรุษ บริสุทธิ์ยิ่งกว่าบุคคลใดในภพทั้งสาม นับว่าเป็นโชคดีของพวกเรา ที่มีโอกาสสรรเสริญพุทธคุณกันเป็นประจำแม้ว่าจะไม่ได้สรรเสริญต่อเบื้องพระพักตร์โดยตรง ก็ให้นึกถึงพุทธวจนะที่ว่า ผู้ใดพึงบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นนายกของโลก ทั้งยังดำรงพระชนชีพอยู่ก็ดี หรือปรินิพพานแล้วก็ดี พระผู้นั้นมีจิตเลื่อมใสเสมอกัน ผลบุญก็ย่อมมีมากเสมอกัน ดังนั้น เวลาที่เราสวดมนต์สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย หรือตรึกระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า เอาใจมาหยุดไว้ที่ศูนย์กลางกาย พระเจ้าเราก็เปล่งเสียงอันเป็นสิริมงคล ให้มนุษย์และเทวดาได้รับฟัง พร้อมกับน้อมนำใจกลับมาหยุดนิ่งไว้ ที่ศูนย์กลางกาย ทรงใจของเราให้หยุดนิ่งเข้าไปในกลางของกลางเรื่อยไป แล้วสักวันหนึ่ง เราเองก็จะเข้าถึงพุทธรัตนะภายใน ได้ทั้งบุญที่เกิดจากการสรรเสริญพุทธคุณ อันจะติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ ทำให้มีสุคติเป็นที่ไปอย่างเดียว และอานิสงส์นี้ จะส่งผลให้เราได้เข้าถึงพระธรรมกาย เข้าถึงพุทธรัตนะภายในอย่างง่ายดาย เป็นอัศจรรย์กันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้จะสร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่ายได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ